สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิว Moneyangel ค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้มิวก็มีหุ้นกู้มาฝากทุกคนกันอีกแล้วเนาะช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้ค่ะ หุ้นกู้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งค่ะ ที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะ วันนี้มิวก็มีหุ้นกู้มาฝากทุกๆคนกันนะ จากบริษัทที่มีค่อนข้างมีความมั่นคงเนาะการันตีด้วย credit rating ที่ระดับ A เลยนะคะ มาจาก STA นะคะ หรือบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะคะ ที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ คือหนึ่งในผู้ผลิตมือยางรายใหญ่ของประเทศนะคะ นี่คือเป็นครั้งแรกเลยที่เขาเปิดให้นักลงทุนทั่วไปค่ะ ได้ซื้อหุ้นกู้ของเขา เพราะปกติเนี่ยเขาจะขายนักลงทุนรายใหญ่นักลงทุนสถาบัน แล้วก็ขายดีมากๆ เต็มเร็วมากๆถึงสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วถึงเงื่อนไขรายละเอียดเหมาะกับใครนะคะ ใครที่กำลังสนใจหุ้นกู้ แล้วก็ลงทุนในระยะเวลาที่ไม่ยาวมากนะคะ ก็ได้ผลตอบแทนเป็นรายงวดเนี่ย ถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะ ฝากกด subscribe ใส่กระดิ่งนะ แล้วก็ตามหมิวไปเลยค่ะ หุ้นกู้นะคะ เป็นตราสารหนี้ประเภทหนึ่งนะ ที่มีผู้เกี่ยวข้อง2ฝ่ายนะคะ ก็คือผู้ออกหุ้นกู้ อาจจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนนะ เอกชนก็พวกบริษัททั้งหลาย ถ้ารัฐบาลเนี่ยเราก็จะเรียกว่าพันธบัตร ถ้าเป็นบริษัทเอกชนนะคะ เราก็จะเรียกว่าหุ้นกู้ มันก็เป็นวิธี financing เงินอย่างหนึ่งเนาะในการที่จะออกหุ้นกู้ออกมานะคะ แล้วก็จ่ายผลตอบแทนตามเงื่อนไขของหุ้นกู้นั้นๆ ในกรณีที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะ ผู้ออกหุ้นกู้ก็คือบริษัทศรีตรังหรือว่า STA นั่นเอง และอีกคนนึงค่ะที่เกี่ยวข้องก็คือเจ้าหนี้หรือว่านักลงทุนอย่างพวกเราที่เอาเงินไปซื้อหุ้นกู้ค่ะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนมาเป็นดอกเบี้ยนะรายงวดตามที่หุ้นกู้นั้นบอกไว้ ตัวที่เรียกว่าหุ้นกู้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตราสารตัวนี้นะตราสารที่ออกมาเป็นหุ้นกู้ ก็จะมีชื่อเรียกตามคนออกที่หมิวบอกไปแล้วเนาะหุ้นกู้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีรายละเอียดมาว่ามันเป็นหุ้นกู้ประเภทไหน แล้วก็เขาจะจ่ายดอกเบี้ยเรทเท่าไหร่มีอายุกี่ปี หุ้นกู้ของวันนี้ค่ะ มีอายุทั้งหมด 4 ปีนะ แล้วก็จะมาฝากทั้งหมด 2 ชุดนะคะ โดยที่ 2 ชุดนี้ค่ะ มีเงื่อนไขรายละเอียด แล้วก็อัตราดอกเบี้ยอายุเหมือนกัน แตกต่างกันที่ช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็เงินลงทุนเริ่มต้น ก่อนที่เราจะลงทุนเนาะ สิ่งหนึ่งที่มาคู่กับการลงทุนก็คือความเสี่ยงค่ะ ความเสี่ยงของหุ้นกู้ถูกจัดอันดับด้วย credit rating ค่ะ ซึ่ง credit rating เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ investment grade แล้วก็ non investment grade ตัวนี้ค่ะได้รับการจัดอันดับ credit rating อยู่ที่ระดับ A นะ ปกติเนี่ย investment grade ก็คือตั้งแต่ triple B ขึ้นไปนะ A ก็ถือว่าค่อนข้างมั่นคง แล้วก็สามารถลงทุนได้นะคะ แต่ high risk ก็ high return ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมั่นคงมากอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะ ก็ลองพิจารณาตามเงื่อนไขหรือว่าความต้องการสำหรับหุ้นกู้ตัวนี้ค่ะ ผู้ออกหุ้นกู้ก็คือ STA หรือบริษัทศรีตรังแอนโกลอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะคะ เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นหนึ่งในธุรกิจยางธรรมชาติแบบครบวงจรระดับโลก หรือ Full Supply Chain นะ ก็คือทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำธุรกิจต้นน้ำค่ะ STA เนี่ยมีสวนยางพาราที่มีกำลังผลิตยางพารานะคะ ส่งต่อให้กับธุรกิจกลางน้ำและปลายน้ำเนี่ยในประเทศไทย ธุรกิจกลางน้ำค่ะ ประกอบด้วยการผลิตและจัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติได้แก่ยางแท่ง ยางแผ่นรมควัน และน้ำยางปั่น ธุรกิจปลายน้ำค่ะ ก็คือผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยางรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และสินค้าสำเร็จรูปจากยางพาราอื่นๆนะ ที่จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันค่ะ STA เนี่ยอยู่ระหว่างการขยายกำลังการผลิต พอเห็นภาพคร่าวๆเกี่ยวกับบริษัทศรีตรังเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปค่ะเรามาพูดถึงหุ้นกู้ที่เขาให้เราลงทุนในครั้งนี้นะคะ ที่นักลงทุนทั่วไปอย่างเราจะได้ลงทุนกันสักทีนะ ครั้งนี้ค่ะ STA หรือว่าศรีตรังเขาออกมาเป็น 2 ชุดนะ ชุดที่ 1 นะ เป็นหุ้นกู้ทั่วไป ขายผ่านช่องทางธนาคาร ทั้งหน้าธนาคารและออนไลน์ของกสิกรไทย ชุดที่ 2 เป็นหุ้นกู้ดิจิตอลค่ะ ขายผ่านแอปเป๋าตัง โดยที่ทั้ง 2 ตัวค่ะ จะให้ดอกเบี้ยเท่ากัน มีอายุเท่ากัน แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยวันเดียวกันนะ แตกต่างกันที่ช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็เงินลงทุนเริ่มต้น เอาเรื่องที่เหมือนกันก่อน ก็คือทั้ง 2 ตัวค่ะ มีอายุหุ้นกู้ 4 ปีนะ ให้ดอกเบี้ย 3.55% ต่อปี ทุกๆ 6 เดือน จ่ายดอกเบี้ยให้เรางวดแรกค่ะ ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 โดยที่สำหรับหุ้นกู้ทั่วไปก็จะจ่ายเข้าธนาคาร หุ้นกู้ดิจิตอลก็จะจ่ายเข้าแอปเป๋าตังนะ คราวนี้มาคุยกันเรื่องความต่างกันบ้าง หุ้นกู้ชุดที่ 1 ค่ะ หุ้นกู้ทั่วไป มีเงินลงทุนเริ่มต้นที่ต้องจองซื้อขั้นต่ำค่ะ 100,000 บาท ทวีคูณทีละ 100,000 ทวีคูณทีละ 100,000 แปลว่าอะไร ก็คือหารแสนลงตัวนั่นเอง ต้องซื้อ 100,000 200,000 300,000 150,000 อย่างนี้ซื้อไม่ได้นะคะ โดยที่จะเสนอขายผ่านช่องทางสาขา แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของธนาคารกสิกรไทย ตั้งแต่วันที่จดไว้เลยนะ 1-3 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เปิดขายตั้งแต่เวลา 8:30 ถึงบ่าย 3:30 ของวันที่ 1 นะ ผ่านช่องทางออนไลน์ และหน้าธนาคารของธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นนะ ต่อไปเป็นหุ้นกู้ตัวที่ 2 ค่ะ ชุดที่ 2 หุ้นกู้ดิจิตอลนะคะ ตอบโจทย์คนที่ชอบการใช้ออนไลน์ ขายผ่านช่องทางดิจิตอลก็คือแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ ไปเปิด wallet หุ้นกู้ในเป๋าตังไว้ได้เลยนะ ใครที่มีแต่แอปเป๋าตังแต่ยังไม่เคยเปิด wallet หุ้นกู้นะคะ ต้องไปเปิด wallet ก่อนนะ มิวสรุปหุ้นกู้หลายตัวที่ขายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ แล้วหลายคนก็บอกจองไม่ทัน เพราะว่าต้องมัวเสียเวลาเปิด wallet ใครที่สนใจนะคะ เปิด wallet หุ้นกู้ในแอปเป๋าตังรอไว้เลยนะ เข้าไปมันจะเป็นหน้าตาแบบเป็นกระเป๋าสีส้มๆแบบนี้นะคะ สามารถไป search ดูได้เนาะวิธีการนะคะในการที่จะเปิดแอปเป๋าตังนะหมิวก็มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะ ไปสามารถเปิดดูกันได้นะคะ หุ้นกู้ STA ชุดที่ 2 หรือหุ้นกู้ดิจิตอลตัวนี้นะ มีเงินลงทุนเริ่มต้นเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ทวีคูณทีละ 1,000 เช่นเดียวกันค่ะ ทวีคูณทีละ 1,000 ก็แปลว่าหาร 1,000 ลงตัว 1,000 2,000 3,000 อย่างนี้นะ 1,500 1,200 อย่างนี้ซื้อไม่ได้นะคะ เหมือนกันเลย เปิดให้จองซื้อ 8 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงครึ่งของวันที่ 1 ถึง 3 พฤศจิกายนนี้นะคะ วันนี้หมิวก็เอาข้อมูลของหุ้นกู้ STA หรือบริษัทศรีตรัง Agro Industry จำกัดมหาชนมาฝากทุกคนเนาะ เป็นบริษัทผลิตถุงมือยางรายใหญ่ของประเทศไทยเนาะ ใครๆก็รู้จักนะคะ แล้วก็เติบโตมากๆในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานี้นะ อาจจะมีคำถามว่าแล้วหุ้นกู้ตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ มันน่าสนใจหรือเปล่านะคำตอบก็คือ 1 ก็คือคนที่ชอบความมั่นคงนะคะ อยากจะลงทุนในบริษัทที่ค่อนข้างมั่นคงนะ ตัวนี้ได้เครดิตเรตติ้ง A ก็ถือว่าค่อนข้างมั่นคง 2 ค่ะ ก็คือกลุ่มคนที่ชอบหุ้นกู้ดิจิตอลนะ ไม่ต้องไปธนาคารสามารถซื้อเองได้ผ่านออนไลน์ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ อาจจะจองซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของกสิกรนะ หรืออาจจะใช้หุ้นกู้ดิจิตอลผ่านแอปเป๋าตังก็ได้ซื้อง่ายๆ สะดวกมากๆค่ะ 3 ค่ะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบสภาพคล่องเนาะหุ้นกู้ดิจิตอลค่ะ ที่ขายผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยจะมีสภาพคล่องสูง เพราะว่าสามารถซื้อขายได้ในแอปเป๋าตังเลย สภาพคล่องนี่มันเอาไปใช้ทำอะไรนะ ก็คือบางทีอะค่ะ เราอาจจะมีกรณีที่เราอยากจะขายคืนหุ้นกู้ก่อนครบอายุสัญญานะ ก็สามารถเอาไปขายได้ในแอปเป๋าตังเลยนะคะ ทุกครั้งจะมีคำถามมาเยอะมากเลยว่า ถ้าอยากจะถอนออกก่อนอยากจะขายก่อนทำยังไงนะคะหุ้นกู้ที่อยู่ในแอปเป๋าตังเนี่ยก็สามารถไปแลกเปลี่ยนในนั้นได้เลย มันจะมีช่องทางนะ ใครที่สงสัยนะคะ ก็พิมพ์มาไว้ข้างล่างได้ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าน่าสนใจนะคะ คอมเมนต์มาให้หมิวหน่อยนะว่าน่าสนใจค่ะ ได้เป็นกำลังใจให้กับหมิวแล้วก็ทีมงานนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะ ก็คือรายละเอียดหุ้นกู้ STA ของบริษัทศรีตรัง ใครที่สนใจก็เตรียมไปลงทุนกันได้ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ใส่กระดิ่งก็กดไว้จะได้เจอกันใหม่ในตอนต่อๆไป อยากรู้เรื่องอะไรเม้นเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมาก ๆ สวัสดีค่ะ